อยู่บ้านคนเดียวครับ ไม่ไผตื่นจักคนเลย นี่นักเรียนก็บ่ตื่น เมนูเด็ด เดี๋ยวจัดเมนูเด็ด สักครู่ หิวตัวนี้ มือเดียวเลย เก็บแค่ เก็บแค่พอกินพอ ต้นนี้น่าจะเผ็ดว่ะ อื้อหือ บักพริกบักหลาย เก็บบ่เบิด ผักชีลาว หอมแต่ว่าร้อนไปดีกว่า เอาไป
เขาไม่ได้อยู่ที่ซินเจียง
อยู่คนเดียว
เขาถูกส่งไปตุรกีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ไม่ไผตื่นจักคน
ส่วนจดหมายฉบับที่สาม
เขียนโดยผู้ต้องกักอุยกูร์ในห้องกักที่สวนภูเมื่อต้นปี
เก็บผักมาอย่างดี
หกแปด นี้ค่ะ ลักษณะคือขอความช่วยเหลือมีการเขียนหัวจดหมายว่า เอส โอ เอส นะคะ ต้องการจะให้ประชาคมโลกช่วยเหลือไม่ให้พวกเขา
บ่มีฉีดยาครับ
ถูกบังคับส่งกลับไปยังจีน
ธรรมชาติล้วนๆ
นี่คือเสียงของ
ปลูกแบบขี้ไร่สังเกตมันบ่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยต้นมันขี้ไร่แต่ว่า
ผู้ที่ไม่มีเสียงคุณกัณวีระบุ ซึ่ง ครอบครัวก็ถูกแยกกันมาเป็นสิบปี
หอม
รัฐบาลไทยจะเอายังไง จะนั่งโต๊ะแถลงแบบหลอกลวงคนทั้งโลกว่าเขาอยากกลับโดยสมัครใจอีกเหรอ
หลายโพดปะวะ
แล้วเมื่อต้นปีเขาอดอาหารประท้วงกลัวจะกลับจีน ญาติเขาอยู่ที่ตุรกีขอให้ใช้หลักการรวมครอบครัวไปตุรกี
ใส่หน่อยพอ
นายกเอาใจท่านมาใส่ใจเขา
หืม
ในฐานะลูกสาวที่พ่อเพิ่งจะกลับมารวมครอบครัวจากที่พ่อลี้ภัยในต่างประเทศจะเอายังไง และตั้งคำถามไปที่เลขาสภาความมั่นคงที่บินไปที่ซินเจียง
อันนี้โมเมน โมเมนรายการ บ่าวบอยซอยทีนะครับ
กำลังร่วมสร้างภาพโกหกหลอกลวง
รายการ
จดหมายสามฉบับนะครับ
รายการ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเริ่มจากเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนฉบับแรกนะครับที่เปิดออกมาเนี่ยให้กับทาง
บ่าวเรวัตซอยยิกยิก
ยู เอ็น เอชซี
นี่ซื้อมา
อาร์ บอกว่าให้ช่วยให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเข้ามาให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศก็คือการมาพิจารณาสถานะการเป็นผู้ลี้ภัย
บ่สามารถเฮ็ดได้ต้องซื้อเอา จัดไป
แต่ว่าจดหมายฉบับนั้นก็ไม่ถึงมือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เพราะว่าพอผ่านไปทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็เป็นการเก็บไว้จดหมายฉบับที่สองนี่เป็นของญาตินะครับคนที่ถูกแยกครอบครัว
อื้อหือ คือแดงเหรอวะ กินได้บ่ รุ่นนี้บ่มีบ่มีแกะถุงเสียเวลา
ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ประเทศที่สามที่ประเทศตุรกี ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านลองเอาอกเขามาใส่อกเราบ้างสิ
อืม
ท่านก็เคยเพิ่งได้รับการรวมครอบครัวจากบิดาของท่าน
ใบมะกรูด
ในประเทศของท่าน แล้วตอนบิดาของท่านลี้ภัยอยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วลองดูพวกเราสิเราถูกแยกครอบครัวไปเป็นยาเวลาระยะเวลายาวนาน
ใบมะกรูดเด็ดมาหอมๆผักสดหอมทุกอย่างเว้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะพิจารณาให้พวกเขาสามารถมีการรวมครอบครัวกันได้
นี่มันบ่าวบอยซอยทีนะครับ
ณประเทศไทยก็ได้
บ่าวเรวัตซอยยิกยิก
จดหมายฉบับที่สามนี่เป็นจดหมายต้นปีเช่นเดียวกัน
อืม
ของพี่น้องชาวอุยกูร์ที่เขียนมาในจดในภาษาของเขาเอง
<laughs>
ที่ขอร้อง
ปึ๊บ
ว่าอยากให้เขาถูกผลักดันกลับประเทศจีนเลย
ลูกโดด
ให้เขาเนี่ยได้มีชีวิตของเขาเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้
ลูกโดดที่เขาไปเก็บมา
เป็นจดหมายที่เราเรียกว่าจดหมายเอส
อันนี้มันอาจลูกทุ่งใช่ไหม
โอ เอส เพราะฉะนั้นจดหมายสามฉบับนี้ชี้แจงชัดเจนครับเป็นหลักฐานแบบชัดเจนว่าพวกเขาไม่สมัครใจ
เลือดได้บัด
เขาไม่เต็มใจที่จะเดินทางกลับประเทศจีนหรือประเทศต้นกำเนิด เนื่องจากว่าเขายังมีความกังวลในความเกรงกลัวต่อการถูกประหัตประหารถ้าหากเขาโดนผลักดันกลับประเทศจีนได้
นี่ บ่าวเรวัตซอยยิกยิก ใส่หน่อยๆครับบ่ใส่หลาย
จดหมายสามฉบับนี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการแถลงการของทางฝ่ายรัฐบาล
ใส่ฮ้อนเป็นสี
โดยคุณภูมิธรรม โดยคุณทวี โดยคุณมาริศเนี่ยเป็นสิ่งที่กล่าวเท็จทั้งนั้น
เกลือมีบ่วะ
เมื่อวานนี้ที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยกล่าวเท็จทั้งหมดที่บอกว่าพวกเขามีความสมัครใจในการเดินทางกลับประเทศต้นกำเนิดของเขาเอง
ผงชูรส ผงชูรสแพ็กเกจจิ้งใหม่
ผลมันสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว การผลักดันจบไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวในเวทีระหว่างประเทศก็คือจะต้องมีการเรียกร้องจากเวทีระหว่างประเทศ
น้ำปลา
ขณะที่สมาชิกวุฒิสภาอังคณานีและไพจิตร
เกลือ เดี๋ยวหาเกลือกัน
ประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง เมื่อวานนี้ออกมาบอกว่าบอกตรงๆว่าไม่เชื่อ รัฐบาล ส่งอุยกูร์กลับจีนและจะได้รับการดูแลอย่างดี ตั้งคำถามว่านายกแพทองธาร
โอ้เป็นตะเค็มเหรอวะใส่หน่อยพอแล้ว
ไปดีลอะไรกับจีนไว้ พูดถึงเลขาสปปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการให้ข้อมูลเท็จ
พริกน้ำปลาผงชูรส บี ซื้อเข้ามาครับ
เพราะเคยยืนยันว่าไม่เคยมีแผนส่งกลับ
อืม
สี่สิบ อุยกูร์
อุ้ย
ทั้งนี้ทั้งนั้น
ตะขมเลย
คุณอังคณาในเวลาต่อมาหลังจากได้เห็นนายกแพทองธารกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ใส่น้ำปลามาเมื่อกี้
ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ก็ยังโพสต์ข้อความนะครับท่านผู้ชม
บ่แม่นบ่าวบอยซอยทีเด้
โดยคุณอังคณาระบุว่า
บ่าวเรวัตซอยยิกยิก
เลิกโกหัวแต่คลุมดำที่รถแทน
หมายถึงรถตอนที่ขนไปใช่ไหม
แล้วก็แนะนำนายกอ่านรายงานสหประชาชาติด้วยค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม ขณะที่นี่ย้อนกลับไปที่คุณภูมิธรรม
ยุ่งอะไร เป็นไงบัด
คุณภูมิธรรมก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งพูดถึงประเด็นสหรัฐชาติตะวันตก ออกมาประณามหรือไม่เห็นด้วยกับการส่งชาวอุยกูร์
อืม
สี่สิบ คนกลับไปให้กับจีน
บ่ได้กินโดนนะครับเมนูนี่
โดยระบุนะครับท่านผู้ชม
บ่แม่นบ่าวบอยซอยทีนะครับ
ระบุว่า
อีกแล้ว
เคยมีประเด็นเรื่องให้อุยกูร์ไปลี้ภัยที่ประเทศตะวันตกเหล่านี้ แต่ไม่ได้รับความสนใจเลย
บ่าวเรวัตซอยยิกยิก
ไม่ได้รับการตอบรับจากประเทศใดเลย
เรียบร้อยหิวแล้ว เดี๋ยวแต่ซุมหมู่เจ้าสิคอมเมนต์